สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ของช่องสมชายฟาร์มนะคะ พี่น้องคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องนำแหน่เด้อจ้า
แน่ นิสัยนะ
ที่เห็นตัวดำๆอยู่นี่พี่น้อง เจ้าเข้มนะคะ เป็นพ่อพันธุ์ประจำคอกเด้อพี่น้องค่ะ เป็นเจ้าของความสูง 165 ค่ะพี่น้อง สายดุสายยักษ์สายโหดจ้ะ นี่บ่เป็นตาอยู่ญ้อนหยังคะพี่น้อง ญ้อนว่ามีควายมาใหม่ค่ะพี่น้องคะ บังเอิญว่าได้แจ็คพอตนะคะ มาถึงควายก็เป็นสัตว์นะคะพี่น้อง จำเป็นที่จะต้องนำเจ้าเข้มไปผสมค่ะพี่น้องคะ เบิ่งค่ะเจ้าเข้มเริ่มอยู่บ่ได้แล้วพี่น้อง ถ้าม้างคอกออกมาได้ก็คือสิม้างล่ะค่ะ
มึงอย่าโดดห้างออกมาได้เข็ม
เริ่มหงุดหงิดแรงแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ <laughs> แนมเบิ่ง นี่คือซูมไกลๆนะคะพี่น้อง คือตากล้องนี่บ่กล้าไปใกล้เลย เพราะว่ามันก็โตใหญ่โตสูงเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ เวลาผสมเพิ่นก็สิเป็นจั่งซี้ ควายโตแม่เพิ่นก็โตน้อยๆ โตส่ำกะปูนี่ล่ะพี่น้อง แนมเบิ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะ โตน้อยๆ เจ้าเข้มใหญ่หลาย เบิ่งพี่น้องค่ะ เบิ่งพู้น โอ้ย ว่าแม่นช้าง ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องค่ะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เจ้าเข้มแหน่นะคะ เจ้าเข้มกะเปิดรับผสมจริงนะคะพี่น้อง ควายอยู่สกลนคร ถ้าผู้ใดสนใจหรืออยากเข้าชมตัวจริงก็ได้นะคะพี่น้อง เข้ามาเลย ยินดีต้อนรับเสมอนะคะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
หาติล่ะเธอน่ะ ลาวจับควายอยู่ หม่องบักกล้วยพาขี้เมี่ยงได้อยู่หั่น
เห็นดวงเดียว ขอไปเสี่ยงหมด
อยู่ข้างกระถางอันนั้น อยู่ข้างกระถางหว่านไฟนั่น หว่านหอมนั่น